สวัสดีครับ
ผมครูพี่เบิร์ดครับ
ผมครูพี่มิกครับ
กับรายการ
Art cafe
ครับ คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
มาแล้วครับ
เฮ้ยทำไมเสียง ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงคุ้นๆเอามาจากไหนเนี่ยเพราะนี่มันของเล่นสมัยเด็กๆเลยพี่ตัวเด็กๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่คือจะบอกว่าของชิ้นแบบนี้นะครับ สมัยพี่โจเขาเรียกว่าป๋องแป๋ง
ชื่อยายเป้งเจ้าอายุหกสิบห้าปีมาสอนปืนก้านกล้วยเจ้า
เราต้องการที่จะอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมแม้กระทั่งภูมิปัญญาพื้นบ้านเราไว้ให้ควบคู่กับชุมชนของเรา
นี่คุณลุงเปา
อุ้ยเจ๋งมากอุ้ย คุณลุงเป่าผลไม้
อุ้ยจริงด้วย
พี่โตอะโวคาโดเป่าได้
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านเนาะ
ใช่ครับ
แล้วครูพี่เบิร์ดรู้ไหมครับ ของเล่นที่เราเล่นกันตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ ที่แบบว่าเป็นของประดิษฐ์นะครับ
ครับ
ก็ใช้หลักการของศิลปะเนี่ยเข้ามาจับแบบว่าการเลือกใช้สีการเลือกวัสดุมาทำเป็นสิ่งของต่างๆ โดยที่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเอ้ยเราใช้ศิลปะไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็เราก็สืบต่อกันมา
ใช่
โดยที่เราก็ยังคงเรียนศิลปะด้วยเรียนวัฒนธรรมด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ งั้นเรามาดูพี่โจและน้องพลนะครับกับรายการสอนศิลป์ดูว่าเขาจะเอาอุปกรณ์กระป๋องกระแป๋งอะไรเนี่ยเอามาทำเป็นของเล่นแล้วก็เป็นของเล่นโบราณแล้วก็ใช้ศิลปะมาช่วยให้มันสวยงามมากขึ้น
ครับผม
ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศไทยครับผม
มาแล้วครับ
เฮ้ยทำไมเสียง ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงคุ้นๆเอามาจากไหนเนี่ยเพราะนี่มันของเล่นสมัยเด็กๆเลยพี่ตัวเด็กๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่คือจะบอกว่าของชิ้นแบบนี้นะครับ สมัยพี่โจเขาเรียกว่าป๋องแป๋งอ่าเมื่อก่อนมันจะเป็นทำมาจากเป็นพลาสติกพลาสติกใสหรือเป็นกระดาษแก้วนะครับเสียงมันป๋องแป๋ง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 แต่ว่าอันนี้มัน ไม่น่าใช่เลย
ใช่ครับ
นี่มันกระป๋องเลยใช่ไหมกระป๋องนมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รอดูดีกว่าว่าฮะว่าในรายการสอนศิลป์วันนี้จะสอนทำป๋องแป๋งแบบนี้ยังไงถ้าเกิดน้องๆไม่มีกระป๋องนมจะใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ปองปองปองแปงนี่นะฮะ เราใช้กระป๋องนม อ่ากระป๋องนมที่เป็นแบบโลหะอย่างนี้สองกระป๋องมาประกบกันแบบนี้ เทปกาวแปะเลย
พี่โจครับ นี่คือต้องติดรอบด้านใช่ไหมครับ
อ่าติดให้รอบเลยครับ
ครับผม
ถ้าติดอย่างที่พลติดนะครับแนวนอนอย่างเงี้ยมันก็จะติดรอบได้เร็วกว่าของพี่โจติดยึดเป็นโครงไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับหลังจากนั้นพลมีไหมพรมไหมเอ่ย
มีครับ
ขั้นตอนต่อไปจะต้องเอามาทำเป็นที่ร้อยเข้ากับลูกปัด กะระยะครับ กะระยะที่เราจะติดตรงนี้นะครับให้มัน เหวี่ยงไปได้ที่มันอยู่ตรงกลางแล้วเหวี่ยงไปได้ทั้งสองด้าน อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ไปลงสีรองพื้น นะครับเพื่อที่จะเอามาระบายสีและที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งจุดใหญ่ๆที่น้องๆทำเองไม่ได้แน่นอนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองฝากด้วยเลยนะครับคือการ เจาะรู มาถึงขั้นตอนของการตกแต่งนี่เราก็จะตกแต่ง ให้สวยงามด้วยการใช้สีเมจิกมาระบายเลยครับลุยเลยพ่น ตอนนี้นะครับผมจะทำลายตรง ด้านบนตรงนี้นะครับ
อันสุดท้ายนะครับพลจะทำเป็นโค้งนะครับแล้วก็ ระบายสีให้ทึบไปเลยนะครับ
อ่ะของพี่โจใช้ลายกว้างๆประมาณนี้นะครับ ลายให้เหลือพื้นที่ขาวๆหน่อยนึงแต่ว่าจะไปเน้นที่ข้างบนครับ เพื่อทากาวลาเท็กซ์นะครับ ตรงช่องที่เป็น สีขาว แล้วก็มา โรยกากเพชรเอาละครับแต่ก่อนที่จะโรยกากเพชรนะครับอาจจะหาอุปกรณ์มารองนิดนึงนะครับน้องๆที่อยู่ทางบ้านก็เหมือนกันนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ได้นะครับมารองเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ หกเลอะเทอะกระเด็นเพราะว่าจริงๆมันจะต้องมีเศษผงเล็กๆเนี่ยกระเด็นรอบๆโต๊ะรอบๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม อ่าก็จะค่อยๆโรยลงไป อ่ะเราก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็เอาก้านลูกโป่งพลาสติกหรือตะเกียบหรืออะไรก็ได้นะครับที่มีขนาดพอดีกับที่เราเจาะไว้ นะครับผมมาเสียบเข้าไปแล้วถ้าเกิดน้องๆอยากจะให้มันอยู่แน่นๆนะครับก็หยอดกาวเข้าไปนะครับเสียบเสียบเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอากาว หยอดตรงข้างๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยโจค่อนข้างจะเจาะรูแคบกว่า
โอ้โห
โอ้โห โอ้อาจจะรอให้กาวแห้งสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ลองมาหมุนดูของพลเป็นไงครับเมื่อกี้
เมื่อกี้กระเด็นกระดอนใช่ครับ
ใช่ครับผมเพราะว่ามันยังแห้งไม่สนิทไงอ่าจริงๆเรามาเคาะเคาะด้านนอกก่อนก็ได้นะครับให้ตัวกากเพชรที่ไม่ได้ติดกาวเนี่ยมันหลุดออกมาให้ให้แบบเหมือนกับให้มันหมดก่อนแต่ของพี่โตสิครับเคาะโดนตรงเพชรเป๊ะๆเลยครับผมเดี๋ยวพี่โตก็มีตัวอย่างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะทำเป็นลวดลายอื่นๆสีอื่นๆนะครับทำได้เลยนะครับของเล่นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วล่ะยิ่งไปเล่นกับน้องๆเด็กๆเนี่ยเด็กๆเล็กๆสมมุติว่าถ้าน้องๆโตหน่อยแล้วประมาณสักปสามปสี่ปห้าไปเล่นกับน้องที่เหมือนกับ
ใช่ครับ
สองสาม ขวบเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันมีเสียงแบบนี้
ก็จริงๆไอ้ป้องแป้งป้องแป้งที่มันชื่อป๋องแป๋งเนี่ยเพราะว่าเสียงมันแบบดังก้องแก้งป้องแป้งป้องแป้งเขาก็เลยเรียกเป็นป๋องแป๋ง
แสดงว่าสมัยก่อนมันต้องเป็นเสียงเสียงโทนโทนแหลมเนาะ
อ่ะใช่
ถ้ามันเป็นเสียงทุ้มเนี่ยของเล่นนี้มันอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นปุ๋งปุ๋งก็ได้
นะ
เฮ้ยเธอไปซื้อปุ๋งปุ๋งมาเล่นกัน <laughs> โดยหลักแล้วมันก็คือเครื่องมือที่ทำให้กระทบให้เกิดเสียงก็คือให้มันเกิดเสียงป้องแป้งเอาไว้เรียกความสนใจของเด็กๆได้เด็กเล็กๆเขาจะชอบเสียงดังๆชอบเสียงแบบว่าแปลกๆแบบเอ้ยเสียงอะไรอะป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งแต่ว่าศิลปะอันเนี้ยมันจะอยู่กับเอ่อการทำลวดลายที่เกิดขึ้นอ่าเห็นไหมว่าของพี่โจกับของน้องพลเนี่ยก็มีลวดลายที่แตกต่างกันตามความยากง่ายเลยของความถนัดของแต่ละคน
ใช่ อืม อืม อื ม ครับ อืม ผมเคยเห็นบางอันที่แบบต้องหมุนอะถึงจะเห็นเป็นรูปอะเออลายสวยๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ใช่ครับเพราะว่าบางคนเล่นกับสีที่ผสมกันระหว่างการมันหมุน
ตอนหมุนใช่ไหมใช่
ตอนมันหมุนมันจะเหมือนคล้ายๆกับ feel เดียวกับพัดลมนะ
เออเออ
ที่ที่เวลาเราเห็นพัดลมอยู่นิ่งๆแต่เวลาพัดลมหมุนมันจะมีลายได้อันนี้ก็ใช้เหมือนกันก็คือการปั่นให้มันไปข้างๆสีมันก็จะกลืนกันไป
อ่า ใช่ครับ
ในเรื่องของวัสดุเองที่จะทำเป็นเออป๋องแป๋งเนี่ยครับผมก็คือความจริงเราใช้วัสดุอะไรก็ได้ขอแค่ข้างในมันเป็นกลวงมีระนาบใช่และมีระนาบสองฝั่งแล้วก็มีพื้นที่
ครับ พื้นที่ใช่ มันก็ใช้ได้ใช้อะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ได้เพื่อเกี่ยวให้มันตีโดยที่ตัวลูกตุ้มที่เอาไปจะใช้อะไรก็ได้เลยจริงๆแล้วเขาเป็นโอ้โหวัสดุที่หลากหลายจริงๆจะใช้ลูกปัดหรือใช้เปลือกหอยเล็กๆอะไรทำได้หมดเลยก้อนหินเล็กๆใช่ทำได้หมดเลยแล้วเสียงก็จะมีเสียงที่ต่างกันด้วย
ใช่ครับอืม อืม มัด ลูกหินใช่ครับ อืม
โดยที่วัสดุที่เอ่อทึบหน่อยอย่างที่ผมบอกอะถ้ามันเสียงทึบมันก็จะออกเป็นเสียงหนึ่ง
ทุ้มๆอืม
ใช่เราอาจจะลองทำเล่นเป็นหลายๆเสียงเพื่อมาทำเป็นเครื่องดนตรีอะไรอย่างงี้ก็ยังได้
จริงๆ ใส่พวกข้าวสารพวกทรายอะไรข้างในแล้วอาจจะแบบได้ยินเสียงแบบอีกแบบหนึ่ง
ใช่ มันก็จะเสียงจะทุ้มขึ้น
แล้วก็จะมีแบบครอกแคกๆอยู่ข้างในด้วยครับ
ใช่ครับผม มาสู่เมนูที่สองของเราครับก็อยู่ในความเป็นพื้นบ้านอยู่แต่อันนี้จะเป็นของเล่นพื้นบ้าน
ครับผม อืม
ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยุคพ่อแม่เราเนอะของเล่นมันไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีขายทั่วไปหรือว่าใครจะไปซื้อมีเงินไปซื้อก็ได้ยุคนั้นเขาอาจจะทำของเล่นจากวัสดุธรรมชาติจาก
อืม ครับ
ใบไม้บ้างใบตองบ้างก้านกล้วยบ้าง
อืม แต่ตอนนั้นผมเล่นเนี่ยผมว่าผมก็ก็อาจจะเป็นยุคใหม่แล้วนะแต่เอามาเล่นอีกก็ยังสนุกนะผมว่ายุคนี้ถ้าน้องๆได้ลองมาเล่นก็คิดว่าก็คงมีความสนุกอยู่
ใช่ครับ
อืมครับผมเราลองไปดูไหมว่า
อืม
ไอไอวิธีการเล่นอย่างนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้าง
อืม มันทำ ทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับมันผลิตยังไงทำยังไงกับรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีดีครับไปดูกันเลยครับ
ที่นี่ตำบลงิม อำเภอปง จังหวัดพะเยาครับ ชุมชนที่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยมีความรู้ด้านศิลปหัตถกรรมที่หลากหลาย มีวิชาภูมิปัญญาการทำของเล่นพื้นบ้านจากวัสดุธรรมชาติ แต่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขากลัววิชาจะสูญหาย จึงอยากถ่ายทอดให้กับหลานๆได้สานต่อ ทางเทศบาล โรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ก็ไม่รอช้านะครับ ร่วมมือกันเปิดโอกาสและเปิดพื้นที่ให้กับอุ้ยได้นำวิชาความรู้เรื่องการทำของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ มาสอนให้กับหลานๆ จัดตั้งเป็นโครงการดีๆที่มีชื่อว่า อุ้ยสอนหลานครับ
ยายนี้อายุหกสิบสามปี มาสอนทำปีทำมาจากตอช้างข้าวเจ้า
ยายตุ้ยอายุได้หกสิบหกปีมาสอนทำมองเจ้า
ชื่อยายเป้งเจ้าอายุหกสิบห้าปีมาสอนปืนก้านกล้วยเจ้า
มาสอนแปลงป่าตะเพียนกับตะกร้อเจ้า
ความเป็นไปเป็นมาของมันก็คือของมาเก่าโบราณเนาะสมัยก่อนนั้นมันบ่มี บ่มีของที่จะเล่นคือต้องสารที่ให้ละออนเฮียนฮู้เออแล้วนะก็เอานั่นเข้าใส่เอาตั้งตั้งหลุมใส่ก่อนหมดเลยลูก
มัดจะจะอุ้ยสอนตะกี้เนี่ย นั่นน่ะ
หนูทำแบบนี้นะลูกนี่นะเอามีขมีดนี้อ่าแปลงมันเป็นรูสองรูนะคะ
การถ่ายทอดภูมิปัญญานะคะเรามีความ เหมือนกับว่าต้องการที่จะอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมแม้กระทั่งภูมิปัญญาพื้นบ้านเราไว้ให้ควบคู่กับ ชุมชนของเรา สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเราเอาผู้สูงอายุกับเด็กมามาจอยกันเราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กสิ่งที่จะเริ่มขาดหายไปเราเริ่มมาเก็บไว้มารณรงค์กันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการใช้ของจากสิ่งที่ไม่ใช้สิ่งที่เหลือใช้แม้กระทั่งต้นข้าวที่เราเกี่ยวทิ้ง มันเป็นเศษขยะทำยังไงโบราณเราไม่มีของเล่นเราทำต้นข้าวให้มันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วก็ให้ผู้สูงอายุมาสอนเด็ก เราไม่ต้องผ่านการให้ผู้สูงอายุมาสอนคุณครูไม่แต่เราให้ผู้สูงอายุ จากโรงเรียนของเราโรงเรียนสร้างสุขมาสอนให้กับเด็กเลยไม่ต้องผ่านคนกลางเด็กเขาก็จะไปซึมซับอย่างน้อยเด็กเขาได้ซึมซับกับตากับยายกับผู้สูงอายุความผูกพันมันก็ไม่หายเราจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นภูมิปัญญาของเราไม่ว่าจะเป็นการใช้ปลาตะเพียนทำปลาตะเพียนจากใบ ใบมะพร้าว ใบ ใบลานอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งม้าก้านกล้วย เราเห็นว่าม้าก้านกล้วยเวลาเราใช้ใบตองก้านกล้วยเราเป็นเศษขยะ แต่ที่นี่เราไม่เรากลับมาทำให้เป็นของที่เด็กเล่นเป็นม้าตัวหนึ่งเด็กมีความสุขในการเล่นไหมมีก็คือเราไม่ได้ลงทุนสามารถแปลจากขยะหรือว่าสิ่งที่เรามีในชุมชนให้เด็กได้มาใช้แล้วก็เล่นค่ะ
มันมีไม้เสาก้อนเนาะลูกเนาะก้อนเขาจะมาแปลงเนาะเอาเสามาปักเนาะแม่ยาวมาใส่ ตำเข้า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  เอ้าสนุกสนานเนาะนี่มันก็จุกจิกจุกจิกเนาะมันก็สนุกอยู่แต่มันก็มีเสียงนั้นกันเนาะจ้อแจ้จ้อแจ้เนาะมันก็ชอบอีเนี่ยถ้าเวลาเขามาแปลงนั่นแปลงนี่แปลงปีแปลง ปืนแปลงอันอ่องลองแซงๆคนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้คนคนที่แรกเนี่ยเอาไปแล้วคนที่ได้ได้บอกครบเดี๋ยวคนที่แรกรู้ไปแล้วนะจะเอาเห็นไหมอีเนี่ยจ้อแจ้จ้อแจ้กันกระมวนสนุกอยู่
นอกจากการที่อุ้ยนำวิชาความรู้ที่ตัวเองมีมาสอนให้กับหลานๆเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กเกิดความรักความหวงแหนเกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วยังเป็นการสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มและทำให้อุ้ยได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกด้วยล่ะครับ
โหน่าสนุกอ่ะ
น่าสนุกอะเลยเหรอ
ใช่เราต้องพูดว่ากลับบ้านไงกลับบ้านต่างจังหวัด ไม่แต่จริงๆแล้วกล้วยเนี่ยที่จังหวัดอื่นๆอาจจะยังหาง่ายอยู่แต่กรุงเทพนี่ยากมากจริงๆโอ้ยแต่มันน่าสนุกจริงๆคือเขาสังเกตจากจากเออแค่วัสดุธรรมชาติว่าไอเนี่ยอย่างก้านกล้วยเนอะมันสามารถเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้าง
อืม ใช่ครับ อืม ใช่
หักส่วนบนต่อไปเอ้ยกลายเป็นม้า
อ๋อ
หรือว่าเหมือนเฉือนบากมันออกแล้วพับขึ้นแล้วก็ปัดลงไปอ่าเป็นเสียงแบบไหน
บาก อืม มีเสียงด้วยอืม อืม
ใช่ผมเคยเล่นตอนเด็กที่มันเป็นปืนอันเนี้ยเราสามารถทำได้ยาวๆเป็นปืนกลเลยครับจากต้นกล้วยต้นเดียวเนี่ยเขาทำได้หลายอย่างเลยมีตั้งแต่ลำต้นเราสามารถไปทำกระทงได้
อืม ครับ ครับ อืมใช่ก็ผ่ามาเป็น
ใช่ ตัวก้านกล้วยเราเอามาประดิษฐ์ได้เป็นม้าก้านกล้วยก็ได้หรือว่าไอ้ปืนกลนี่ก็ได้หรือว่าเอามาตัดเป็นข้อๆทำงานปั๊มปั๊มปั๊มที่เราเคยสอนเล่นไปทำภาพพิมพ์ก็ได้
อืม อืม ใบตองไปห่อขนม
ใบตองห่อขนมได้ทำกระทงได้หรือว่าทำสารแบบเมื่อกี้ที่เขาทำปลาตะเพียนเขาก็ทำได้
<chuckles> ใช่ๆใช่แล้วครับ
โอ้ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความช่างสังเกตของคนเราเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เรามองอยู่ทุกวันเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างใช่
เอาไปทำอะไรได้บ้างใช่
อย่างคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็สังเกตว่าต้นกล้วยเนี่ยมันมีอายุที่ไม่ยืนมันไม่ใช่ต้นไม้ที่โหต้องปลูกนานหรืออะไรเงี้ยมันโตไวซึ่งพอมันออกลูกแล้วตัวต้นมันมันจะหมดหมดประโยชน์แล้วเพราะบางทีลูกมันจะไม่ออกมาแล้วเขาจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
อืม อืม ใช่ก็เอาก้านเอาใบอะไรมาทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่เอามาเล่นเอามาใช้กินใช้เอาเอามาใช้แบบทำอาหารอะไรอย่างงี้ได้หมดเลย
อืม ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันก็จะมีของเล่นของยุคนั้นเรายุคยุคเราเนี่ยอาจจะมีแบบว่าผสมกันระหว่างกับเทคโนโลยีแล้วก็มีของเล่นที่เป็นของเล่นพื้นบ้าน
ใช่ครับ ใช่
ยุคของพ่อแม่เราก็อาจจะมีแบบของเล่นพื้นบ้านล้วน
อืมจะมีความเป็นเทคโนโลยีน้อยกว่าปัจจุบันหน่อยอาจจะเป็นแมนนวลที่เล่นอะไรจากมือจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ครับ แต่ทุกของเล่นมันก็จะสร้างเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง
ใช่ มีคุณค่าต่างกัน
ใช่ครับผม
เพราะว่าของเล่นที่เอ่อเล่นด้วยมือจริงๆอ่าเราได้สามสามารถฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กได้จริงๆ แต่ของเล่นที่มันเป็นเทคโนโลยีมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียก็คือก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเสริมเข้ามา
ประสาทสัมผัสจะต่อเนื่องกันเราจะมีความตอบสนองรวดเร็ว
ใช่ ใช่ ใช่
ครับผมใครว่าคนเล่นเกมจะไม่ไม่ได้อะไรจากเกมได้นะครับเพราะว่าเราต้องโอ้โหต้องบังคับตัวตัวละครแล้วมือกับตาเราไปด้วยกันเลย
อืม ใช่ ใช่ซึ่งของเล่นแต่ละอย่างก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อืม ใช่ครับผมสุดท้ายของเล่นมันก็คือฝึกจินตนาการให้เด็กนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
แต่เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยทำของเล่นก็ฝึกศิลปะเหมือนกันอืมใช่แล้วครับ
อืม มาสู่เมนูที่สามของเราในวันนี้แล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
เมนูนี้โอ้โหบอกเลยผมชอบมากเพราะว่าเขาจะเอาผลไม้เนี่ยมาทำเครื่องดนตรี
มาดูกันว่าผลไม้ที่เรากินกันนี่แหละน้องๆ Kid Ranger จะเอาไปทำเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง
อืมน่าสนใจ
ไปดูกันเลยครับ
ไปครับ
ใช่
นี่คุณลุงเปา
โอ้
เฮ้ย
ยเจ๋งมาก
สวัสดีครับ
เฮ้ยคุณลุงเป่าผลไม้ผลไม้เป่าเหรอ
เออ
อุ้ยอะโวคาโด
เฮ้ยจริงด้วย
พี่ต้นอะโวคาโดเป่าได้
นั่นน่ะสิแอปเปิ้ลด้วยเหรอ
ใช่อันนี้มะม่วงก็เป่าได้ใช่ป่ะคะ
อืม
โอ้ยมะม่วงเป่าได้
ว้าวเครื่องดนตรีจากผลไม้นี่ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กนะครับวันนี้พวกเราจะมาค้นหาความลับของสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งพวกนี้กัน
นอกจากผลไม้แล้วพืชประเภทผักเนี่ยประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีได้นะ
อุ้ย
นี่เออเป็นแบบ
เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่สำหรับที่เสียง เสียงจากกล้องอันนี้เนื้อค่อนข้างแข็ง
อันนี้สามารถใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้และเสียงค่อนข้างดีทีนี้เรามาดู
แอปเปิ้ล
อ่ะแอปเปิ้ล
ข้างในมัน
อ่ะ
โอ้
ลองเคาะสิ
ยังไง
ถูกไหมแตงกวาพริกแอปเปิ้ลใครแข็งกว่ากัน
แอปเปิ้ลฮะ
ความหนาแน่นของเนื้อแอปเปิ้ลแข็งกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะเนี่ย เพื่อจะเอาเสียงเข้าเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเพลงมีดีกว่าเพราะว่าโมเลกุลหรือซึ่งซึ่งเป็นเนื้อข้างในเนี่ยมันหนาแน่นกว่าเพราะฉะนั้นเสียงมันออกมามันก็จะเป็นเสียงที่ดีกว่านี่เราก็อันนี้เราทำปากลำโพงก็คือให้เสียงออก เราจะเห็นว่าจะไปเจอแกนไส้ของมันก็ใช้
ไขควงเจาะ
ไขควงเจาะไปกดลงไป เอามือตอกนิดนึง
ครับ
นะ
ต้องเอาแกนออกให้หมดเลยใช่ไหมครับ
คือคือเราต้องให้ให้ให้ลมผ่านได้หนูเจาะเจาะกดลงไปได้เลยครับเออเก่งมากเอาคนที่สองเอาตรงไหนตามใจหนูคนที่สอง เออเก่งทุกคนแต่ทีนี้เราก็มาดูที่ว่ามีเศษอะไรเล็กๆเข้าไปอุดหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเวลาเราเป่าเนี่ยมันจะไปขวางทางของลม
ลม
ใช่ใช่
นี่เป็นการเทส
ทีนี้เราก็หยิบอันนี้มาสักอันหนึ่ง
นี่
อันนี้ใครอยากเป่าครับลองได้เลยนะครับ
เย้
อ่าอันนี้อันเก่านะอ่ะลองได้ลองเป่าได้
เหมือนเสียงแมวอ่ะ อุ้ย <laughs> เป็นไง
ยากมากเลยครับ
ใช่สองอันนี้ค่ะมันมีเสียงแตกต่างกันหมายว่าอันนี้
ใช่แต่รูปร่างมันเหมือนกัน
ใช่เหมือนว่าเสียงมันใหญ่กว่า
อันนั้นเสียงแหลมกว่า
อะคูสติกซึ่งเป็นปากลำโพงออกเนี่ยที่เกิดเสียงก้องหรือเสียงทำให้เสียงเล็กเสียงใหญ่ได้
ครับ
แม้แต่รูที่อยู่ข้างบนก็มีผลความแปรเปลี่ยนของเครื่องดนตรีเนี่ยถูกกำหนดด้วยหลายหลายเหตุผล
มีปัจจัยทุกอย่างเลย
มีปัจจัยทุกอย่าง
พวกเราอยากลองทำเองกันนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับเฮ้ยมีต้นกล้วยด้วย ใบมะพร้าวนู่นน่ะใบมะพร้าวเฮ้ยนั่นไงต้นมะละกอมันโอ้ลูกลูกเล็กๆมีลูกเล็กๆนะเอาลูกนั้นไหมลูกนี้หลังอ่ะเออลูกใหญ่ๆอ่ะ
ไม่แข็งไหม
แข็งแข็งอยู่
โอ้งั้นเอาอันนี้ไหมไปทำกัน
เออเอาลูกหลังอ่ะไป
เอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วมีใบมะพร้าวปะล่ะเอาสักสามใบไหม
โอเค
ไป
ไปไปกัน
เฮ้ยแป๊บนึง
ทำไม
เหลือตัวกีตาร์เออเอาอะไรอ่ะเอาอะไรทำอ่ะต้นกล้วยไหมเอาตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ไหม
เออได้ได้น่าจะได้
เอาอะไรดีคัตเตอร์พี่เอาอะไรอีกไหม
คัตเตอร์อยู่ไหนเอ่ยจิ้มลงไปได้อะ
อย่า
หนัก
ตอนนี้กำลังทำเป็นกีตาร์ค่ะคือว่าตอนแรกเราเอาท่อนกล้วยมาตัดตัดเป็นแบบนี้ก่อนครับหลังจากนั้นเอาท่อ พี วี ซี มาปักครับแล้วหลังจากนั้นก็จะทำเป็นสายกีตาร์เอาไว้แล้วมันก็จะตึงเอาไว้ครับมันจะได้ไม่หล่นครับ
ตอนแรกนะคะเราทำเป็นใบมะพร้าวเสร็จแล้วมันไม่ติดกันค่ะแล้วก็เลยปรับเป็นหลอดแล้วเป็นสามเหลี่ยมเพื่อให้ตรงด้านแหลมๆอะค่ะกระทบกันทำให้เกิดเสียงแล้วก็ผ่านเข้าไปในช่อง ที่วัดนิ้วให้หนูหน่อย
เอาแค่สามนิ้วก็พอมั้งเพราะมันเล็กนิดเดียว
แต่ว่าอยากใกล้กับรูมากแล้วเวลาเป่าก็บีบไปเลย
เดี๋ยวพี่จะหมุนเฮ้ยหมุนลงอีกหมุนลงปักเลยกด ติดได้ไหมเฮ้ยมีเสียง
เป็นยังไงกันบ้างพร้อมจะอวดเครื่องดนตรียัง
พร้อมแล้ว
โอ้ยไหนทำอะไรกัน
อันนี้เป็นมะละกอดิบนะคะเราทำเหมือนที่คุณลุงสอนเมื่อตอนเช้าค่ะ
อันนี้คือกีตาร์สามสายจากต้นกล้วยครับอันนี้จะขึงเส้นเอ็นเอาไว้ครับแล้วก็จะเป็นกลวงๆอยู่ตรงนี้เพื่อให้มีเสียงดังครับ
โชว์ให้ดูหน่อยดีกว่าว่าเล่นได้จริงเปล่าเฮ้ยเจ๋งอ่ะกีตาร์กีตาร์หนุ่มๆโชว์หน่อย
เอ้ยเสียงแผ่นเดียวนี้มีเสียง
อ่าเออเสียงคล้ายพิณ
ดนตรีประเภทนี้มันจะอาศัยเสียงอะคูสติกคือเสียงเป็นกล่องเสียงมันต้องการกล่องเสียงแต่ตัวนี้แทนที่จะเป็นกล่องเสียงคือกล้องกังวานมันเป็นของเปียกชื้นมันดูดเสียงเราไว้
อ๋อ
จึงดูดเสียงมันไม่เกิดการก้อง
อาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ให้ผลงานของน้องๆวันนี้สำเร็จไหมครับ
ผ่านครับ
เย้ ไปเปิดวงดนตรีกัน
โห
โหอีกแล้ว
เออไม่อึ้งจริงเพราะมันมันหลากหลายมากเลยทั้งเป่าทั้งสีทั้งอะไรแล้วก็ลืมไปว่าที่คุณพินิกบอกว่ากะลามะพร้าวอะไรมันก็คือพื้นฐานของเครื่องดนตรี
ก็จริงๆแล้วเครื่องดนตรีตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับไม่ไม่ว่าจะของไทยหรือของต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วก็ทำจากวัสดุธรรมชาติขึ้นมาก่อนด้วยการสังเกตอีกแล้วเห็นไหมการสังเกตเนี่ยทำให้เราเรียนรู้หรือว่าพัฒนาอะไรได้เยอะมาก คืออย่างคนก็ไปสังเกตว่าเอ้ยทำไมเป่าใส่ใบไม้แล้วใบไม้ถึงมีเสียงขึ้นมา
สะเทือนแล้วเป็นเสียงขึ้นมา
แล้วตรงเนี้ยมันต่อยอดไปทำเป็นลิ้น ของการเป่าแซกโซโฟนเลยนะ
โอ้โห
เขาถึงเรียกว่า woodwind ในเครื่องแซกโซโฟน
วูดวินคอมเป็น
ก็คือลิ้นของมันอะทำจากไม้บางๆอยู่ข้างใน
อ่า อ๋อ
อ่าใช่ไหม
เป็นลมไม้วูดวินอืม
ใช่แล้วก็อย่างพวกเครื่องสีของไทยเนอะพวก
ครับ
ซอก็จะมีหลากหลายขนาดนะทำให้เสียงที่ออกมาต่างกัน
อืม ใช่ใช่
อย่างเช่น ตัวซอที่ ใหญ่ๆหน่อย
คือฐานมันจะเป็นกะลามะพร้าวจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็จะเสียงต่างกัน
ใช่ ใช่เสียงต่างกันแล้วก็เหมือนอังกะลุงอะไรอย่างนี้เนอะทำจากไม้ไผ่เลย
อ๋อ ใช่ใช่หรือหรือขลุ่ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ขลุ่ย
จากไม้ไผ่
หรือว่าเครื่องดนตรีจีนทำเอาไม้ไผ่มาผสมกับน้ำเต้าลูกน้ำเต้าแห้งแล้ว
อ๋อเอาอย่างอย่างที่น้องทำใช้มะละกออ่ะ
ใช่อันนี้ทำทำด้วยลูกน้ำเต้าพอแห้งทั้งอันแล้วมาต่อกันก็จะได้เสียงเขาเรียกว่าปี่น้ำเต้าอ๋อเหมือนในหนังจีนเลยน้องๆก็เนี่ยมีความสังเกตนะครูพี่เบิร์ตครับ
อ๋อ โอ้โหเก่งกว่าผมอะผมกินหมดก็อันไหนมากินต่อโอ้
อันใหม่เมื่อกี้ต่อสังเกตได้แค่ว่ามันน้อยลงแล้ว
<laughs>
อ่าน้องๆก็ลองสังเกตดูครับอย่างเช่นแบบเคาะอันนู้นอันนี้อะไรมีเสียงอะไรบ้างเดี๋ยวเราเราจะลองเคาะดูครับ
ใช่ครับ โอ้ย
เฮ้ยเริ่มมีเสียงแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเสียงเบาไปลองเสียงลองเคาะแรงกว่านี้
เสียงสูง โอ้ย <laughs> เอามั่งดีกว่า
เออได้ครับครูพี่เบิร์ต ไม่ไม่หมดแล้วหมดเวลาเพราะว่าการสังเกตเราไม่ต้องสังเกตทั้งวันก็ได้
<laughs> โอเค
โหดูจากของเล่นในสมัยก่อนที่ทำจากธรรมชาติรู้ได้เลยว่าแบบมันสามารถต่อยอดไปได้เยอะมากเลยจากในยุคปัจจุบันที่ของเล่นหรือว่าของใช้หรือเครื่องดนตรีที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตแบบดูย้อนเป็นไทม์ไลน์ได้เลยว่ามันพัฒนามายังไง
ครับ อืม
แสดงว่าแบบถ้าน้องๆไม่รู้จักแบบสังเกตเนาะเราสามารถต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแค่การละเล่นของเล่นเครื่องใช้เครื่องดนตรีจะสังเกตได้ว่าแบบการสังเกตเนี่ยมันสามารถต่อยอดจริงๆแล้วก็ศิลปะเนี่ยอยู่ในทุกแขนงเลยเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมีความสวยงามเข้ามา
ใช่ อืม
เราจะทำเครื่องดนตรียังไงหน้าตาก็ต้องสวยด้วยน่าเล่นด้วย
ช่วงนี้ ยุคนี้ง่ายก็ Google เข้าไปแล้วดูว่าประวัติของของของชิ้นหนึ่งเนี่ยมัน
อืม
เริ่มจากอะไรทำจากอะไรมีแนวคิดอะไรจริงๆโอ้โหง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยที่ต้องไปนั่งแกะดูว่ามันคืออะไรน้องก็ค้นคว้าเยอะๆฝึกฝนเยอะๆแล้วก็ดูรายการเรา
อืม ใช่
Art Cafe ครับคราวหน้าเราจะมาเสิร์ฟเมนูศิลปะอะไรให้น้องๆกันอีกที
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ